เคยไหมครับ คุณอยากจะทำอะไร แต่ไม่กล้าที่จะลงมือทำไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ความคิดของคุณความสำเร็จของคุณ ไปอยู่กับคนอื่นหมด คุณกลัวว่าคนนี้จะมองคุณยังไง คุณอยากจะทำอะไร คุณมัวแต่สนใจเสียงของคนอื่นโดยที่ไม่สนเสียงหัวใจของตัวเองเลย ผมอยากจะบอกว่าให้คุณตัดเสียงรบกวนพวกนั้นออก ไม่มีใครสามารถบอกว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ นอกจากตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องสนใจเลยใครจะคิดอะไรยังไง คุณแค่ใส่ใจที่ตัวคุณเอง หาเป้าหมาย หาวิธีการ และลงมือทำมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ คุณใส่ใจสนใจโฟกัสให้ความสำคัญกับเป้าหมายของตัวเอง สิ่งที่คุณอยากได้แค่นั้นพอทำมันให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถ ใครจะว่าไงช่างมันไม่ต้องไปสนใจ สนใจแค่เป้าหมายทำตัวเองให้เข้าใกล้เป้าหมายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณสำเร็จ เสียงพวกนั้นจะหายไปเอง เป็นกำลังใจให้ครับ ผมเคแมนเด็กช่าง100 ล้าน